ค่ะตอนนี้เด็กจิ๋วกลับบ้านแล้ว
สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วเราทำอะไรกันคะ
ทำอะไรคะ
เราจัดห้องบุกห้องหนูไปรื้อ
แล้วก็ของที่แบบว่าของติ่งเติ่งอะไรทิ้งหมดเลย
ไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่น
ไม่หรอก
อย่า
ไม่ทิ้งแม้แต่ชิ้นเดียว
ไม่ทิ้งยังอยู่ครบ
โอเค โอเค
แค่จัดใหม่
ทีเนี้ยเดี๋ยวจะ
หนูว่านะ
เปิดแสดงเขาไปดู
ป้าอมยิ้มเซอร์ไพรส์ชัวร์เปิดเพลงหมาโกลเด้น
เฮ้ย
หมาโกลเด้นอะไรมันจะมาอยู่ในห้องนอนเนี่ย
อันไม่ใช่แหละ แป๊บนึงฟังก่อนมีเสียงเห่าไหมนะ
ห้อง
อันนี้เสียงป้า
เดี๋ยวให้ตาเข้าไปก่อน อ่ะเข้าไปอ่ะปิดตาอ่ะเข้าไป
หนึ่งสองสาม
ทำไมไม่เห็นเลยเลยเอา เฮ้ยเฮ้ยมีชั้นวางตุ๊กตาด้วย
เป็นไงชอบไหม
น่ารักมาก น่ารักมาก
เนี่ยเห็นไหมแล้วดูโต๊ะเขียนหนังสือดู
เฮ้ย เอาของติ่งหนูหายไปไหนหมดเลยอ่ะ
โล่งมี นี่ไง
อยู่ครบ
เอ้ยทำไมมันกองอย่างเงี้ยคะโอเคไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวทำใหม่นะ
อ๋อมันล้ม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 เดี๋ยวล้มเดี๋ยวทำใหม่มันล้ม
แต่ว่าพัดเนี่ยมันเกะกะแม่เลยทิ้งไป
ฮะ ทิ้งทัดทำไม
อยู่นี่ <laughs> อยู่นี่พัดที่โปรดหนูมาติดให้มันเด่นขึ้นเห็นไหมล่ะ แม้แต่ไอเนี่ยยังติดอยู่เลยเห็นไหม
หนูรู้นะว่าทำตกอันเนี้ย
เออใช่เอาแม่ติดไงมันตกกับพัดอ่ะ
เอาตกเหรอเดี๋ยวติดให้ใหม่
เป็นไงดีไหม
นี่ไงพิมพ์อันนี้ไม่ได้กองนะลูกอันนี้คือเรียงไว้ ดีกว่าของเดิมที่หนูเรียงไว้อีก
เอาซูชิโร่มาปนทำไมคะ
มันคืออะไรอ่ะ
อ้าว
โอ้ใบสะสมแต้มซูชิโร่หนูแบบไม่ได้สะสมเลยอะดูดิ
กิน นั่นน่ะสิ
มันรวมกันได้มันรวมกันได้ไม่เป็นไร
มันรวมกันได้มาให้แม่
นี่น่ารักไหมทุกคนจะรีวิวให้ดู
อะไร
นี่ไปดูโต๊ะเครื่องแป้งกันดีกว่าป่ะนี่
นี่เดี๋ยวโต๊ะเนี้ยยังไม่บอกเลยชอบไหมที่มันโล่งขนาดเนี้ยมีที่เขียนหนังสือแล้ว
หนูว่าหนูไม่ชอบมันโล่งเกิน
อ้าว เอ้ยเหมือนมีคนโทรศัพท์มา
เฮ้ยเปลี่ยนปฏิทินให้ด้วย
ใช
แต่อันนี้ขอโทษนะคะนี่มันเดือน
่
November แล้วค่ะ อ๋อถูกแล้วนี่
แค่นี้ November
น่ารักจังเลยอ่ะ
ขอบคุณที่ชม
ชมเจมีไนน์
การจัดอ๋อไม่ใช่
เธอรู้เปล่าว่ารูปเนี้ยได้มาเธอก็กองทับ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 ไว้ตรงเนี้ยถ้าแม่ไม่จับเก็บ
ไม่หนูแกะไว้หนูกะจะไปติดเตียงแล้วหาหนูลืม
โอ้
น่ารักมากดูสิคะ
เนี่ยแม่ว่าเห็นไหมอันนี้ก็เป็นหมู่มวล
ลูกคู่ที่ดีที่สุดแห่งปี
ตัวอะคริลิกที่ยืน standee เนี่ยเห็นไหมมันดีไปหมดเลยเนี่ย อะไรอ่ะอ๋อจะเปลี่ยนวันที่ อันนี้ตั้งแต่เดือนอะไรละ
ไอ้ไปที่แบบนี้ตอนแรกมันนึกว่าลำบากต้องมาเปลี่ยนทุกวันนะไม่ใช่เปลี่ยนปีละครั้ง ใช่ไหม
ไม่ลำบากเลยนาน
น่าเกลียดพูดจาอะไรอย่างงี้เดี๋ยวคนเขานึกว่าหนูไม่เปลี่ยน
ๆ อ่ะต่อไปโต๊ะเครื่องแป้ง
อุ้ยมีซันด้วย ซันรัก
เป็นไงโต๊ะเครื่องแป้งโล่งเลยใช่ไหม
อุ้ยโล่งเกิน
โล่งเกินอีก
โล่งเกินอุ้ย
แล้วชั้นตรงนี้เป็นไงครับชอบไหมคะ
นี่ไง
ชอบพอมีฉันแล้วมันดูอบอุ่นขึ้นอ่ะ
ทิชชู่นี่เนี่ยมันก็จะได้อยู่ตรงนี้แล้วตรงนั้นก็จะได้โล่งๆไม่งั้นมันเบียดเสียดเยียดยัดมาก
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เดี๋ยวไหมเดี๋ยวไหมเจ๋งไหม
ดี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 เจ๋งเจ๋งค่ะ
อ่ะต่อไปไปดูตู้ปลาในห้องน้ำ
เออเจ๋ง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  เอ้าคุณยายตู้ปลาไปเลยเหรอคะ
ใช่
แสดง
ไม่มี เพราะว่าปลั๊กห้องหนูมันใช้การไม่ได้อยู่
อ้าว
ก็เลย
กะจะบอกว่าตู้ปลาแตก
อ๋อป้าจะเอาหนูขอโทษไม่ทันเลยเอาไปไว้ห้องนู้นก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมา
ไว้ชั่วคราวเดี๋ยวปลั๊กซ่อมเสร็จแล้วกลับมา
เดี๋ยวถ้าซ่อมปลั๊กเสร็จจะเอากลับมานะ
ค่ะ
เป็นไงรู้สึกยังไง
มุมเตียงไปดูมุมเตียงก่อน
ไปดูเตียงไปดูเตียง
เตียงจะสะอาดสะอ้านขึ้น
ไล่ไหม
เปลี่ยนผ้าปูแล้วดูดิโอ้โหจัดทำสวย
เฮ้ย ตุ๊กตาที่นี่หายไปไหนหมดอ่ะ
เอาไปซัก
เอาไปซักบางตัวลูก
อยู่
เหลือแต่ตัว ที่จำเป็นต้องใช้
เนี่ย พวกนี้คือซักแล้วล็อตนี้แล้วก็จะมีแบบไอ
อ๋อนึกว่าแม่จะเอาเทปใส่มาติดให้ด้วย
ติดที่ไหน
อ้าวเทปนะน่ารักดี
อย่างเงี้ย ไม่ใช่ติดมุมนี้ให้เทปอันนี้ไม่หลุดอีกทีนึงอะค่ะหนูจะทำกับบางอันเห็นไหม
โอ้
อ๋อเอาแม่ไม่รู้
เพราะเทปนี้มันหลุดง่ายเหรอ
นี่น่ารักมากถ้าสมมติแบบบางทีหนูแบบอยากมานั่งเล่นตรงนี้
ใช่นี่ป้าเขาทำเบาะไว้ให้หนูนั่งเล่น
นี่น่ารักอะ
น้องพิมพ์เธอจำเหล่านี้ได้ไหมคะ
ไหนคะ
เซตเนี้ย
อ๋อที่หนูอ้อนซื้อว่าถ้าเกิดว่าหนูจะเป็นเด็กดีปลุกแล้วตื่นเลยใช่ไหม
เออ
ที่หลายพันแบบตัวละหลายพัน
เออใช่ตัวไม่รวมกันแล้วเป็นพันเออ
รวมกันตัวใหญ่ 3,000 อันนี้รวมกันอีก 3,000
อืมใช่แล้วทำอย่างนั้นไหม
เป็น ก็ทำอยู่
<laughs>
อันนี้เพื่อนให้ อันนี้เพื่อนของขวัญวันเกิด
คือป้าเขาจัดมามั่วๆไม่รู้ว่า
อันนี้เพื่อนให้ อันนี้เพื่อนให้
ไม่ใช่อันนั้นแม่ให้อันนั้นแม่ซื้อแล้วซื้อให้ของขวัญวันเกิดนาดาแล้วหนูชอบก็เลยขอไว้ตัวหนึ่ง
อ้าว อันนี้เพื่อนเอารวมเพื่อนให้ไว้ตรงนี้กับอันนี้สิคะ
หนูจัดเองนี่จัดไอเดียไง
เอออันนี้มันป้าเขาจัด
อ๋อ
เองเนี่ยเพิ่งไปซักมาให้
มั่วๆคาปิบาร่าเพิ่งซักหอมไหม
หอม ตอนแรกเหม็นๆอะเหม็นกินสำเพ็งอะ
<laughs>
อ๋อนี่ไงหาตั้งนานพวงกุญแจมันไปอยู่ไหนคะ
มันก็อยู
<laughs> มันก็ซุก่ไปซุกมา
ซุกอยู่ในนี้แหละ
นี่อันนี้เพื่อนให้ อันนี้ก็
คือบางตัวหนูไปซุกอยู่ข้างเตียงอะไรเงี้ย
อันนี้คีบมา อันนี้ใครให้อ่ะจำไม่ได้อ่ะ
เออนั้นปาก็ไม่เคยเห็นเลยเนาะ
เพื่อนคีบได้แล้วให้มั้งนี่หนูคีบเองภูมิใจมากคีบทีละได้เลย
แล้วก็ไอ้ลาวาที่เป็นตัวลาวา
อันนี้ซื้อ อันนี้ได้มาจากที่ไปเล่นเกมที่หมู่บ้านช่วงฮาโลวีน2 ปีที่แล้วเลยนะ เฮ้ยแต่ละอันมี memory อ่ะ
อ่าใช่มี memory ถูกต้อง
อันนี้ไปคีบแล้วคีบไม่ได้สักทีเลยขอซื้อเลย 500ซื้อมา
โอ้โห
500
350 350
รู้ไหมถ้าไปซื้อแบบว่าตามเว็บหรือสำเพ็งอ่ะ
สำเพ็ง 100
ปาว่าให้80อ่ะ
อย่าด่าหนูนะ
เก็บ
นี่อันนี้เพื่อนให้
เรียงไปดีๆ
น่ารักอ่ะ
อีกตัวนึงหายไปไหนไม่รู้อ่ะลูก
นั่นที่รุนพัดอ่ะขาดไปหมดแล้ว
อีกตัวหนึ่งมันจะสีฟ้า
ขากระเด็นแขนกระเด็น
ตัวนี้ก็เปื่อยเต็มทนแล้ว
ใช่เป็นหูดูสิคะ10 กว่าปีแล้วอ่ะ อันนี้ที่ไปซื้อที่ญี่ปุ่น
ถึงอ่ะ
อันนี้ก็ซื้อที่ญี่ปุ่นที่มันเป็นต้นไม้สีชมพูเอ้ยสีม่วงอ่ะใช่ไหมคะดอกไม้
ใช่ดอกอะไรดอกอะไร
Hydrangea
ไม่ใช่
Lavender
ไม่ใช่
อย่าเพิ่งบอก ฟิโลชิมาอะไรสักอย่างชื่อญี่ปุ่น
อะไรนะ
ฟิโล
ฟิโลชิมา
ชื่ออะไรคืออะไรแม่
บอกอะไร
ชื่ออะไรคะ
อ่ะแม่
ไม่รู้
ดอกลืม
ไม่รู้
มิสซีเลีย
อ่ะ วิซิเลียเออ
เป็นไงห้อง happy ไหมคะ
happy มากค่ะถ้าไม่หนูมีอันนี้2 ตัว ก็หนูซื้อมาตัวนั้นอ๋อนี่เกาะแขนโอเคโอเคไม่เหมือนกัน
อันนั้นที่รัดมือไง
น่ารักมาก happy กับห้องมากและอันนี้ดูเป็นระเบียบขึ้นเยอะเลยค่ะ
เออมาดูนี่ไม่ดูนี่เลยนี่นี่
อ้าวตอนแรกมันอันนี้ตอนแรกมันไม่มีนี่คะ
นี่นี่มาดูเร็วนี่จัดให้ใหม่แบบนี้
ชอบเลย
บางตัวที่หนูไปจุ่มมาหนูจะเก็บในกล่องเนี่ยหนูก็จะมาอยู่มาเรียงไว้ให้แบบนี้โอเคไหม
น่ารักอ่ะ
นี่แล้วเวลาสมมติจะออกข้างนอกเราจะเอาไปห้อยกระเป๋าก็สามารถหยิบไปห้อยได้เลยนะ
อ่ะใช่ใช่ใช่นี่ เฮ้ยน่ารักอ่ะอันนี้ไม่ได้อันนี้ต้องเอาไปไว้แท่นที่แบบเด่นกว่านี้
เห็นไหม เราบอกแล้วว่าตัวเนี้ยมันเป็นของจริงแต่ป๊าบอกว่ามันก็เป็นตุ๊กตาป๊าก็ยังเอามา
ใครเอามารวม No No I can never say no
ไม่มีใครรู้ว่าของติ้งอ่ะ
มาห้อยชั่วคราวไปก่อน
อ่ะเริ่มเละแล้วอ่ะเห็นละ
มาถึงก็นี่เลยนี่อุตส่าห์แกะเรียงให้ดีๆเนี่ย
เห็นแววแล้ว และที่สำคัญคือฝุ่นได้ทำการคลีนไปหมดแล้วจิ๋วหนูได้อยู่อย่าง
โอ๊ยทำไมติดตรงๆหนูตั้งใจติดให้มันแบบให้แล้วต่อกันอย่างเงี้ยต่อ
แฮปปี้
อ๋อแม่ก็นึกว่าติดเละ
หนูตั้งใจ
ฝีมือความตั้งใจ
<laughs>
เออป๊าบอกว่าฝุ่นออกหมดแล้วนะโอเคไหมฝุ่นอ่ะ
คนนี้ชื่ออะไร ป้าคนนี้ชื่ออะไรคะ
เจมินาย
ฮะ คนนี้ไม่ให้ว่าเป็นลูกหนู
ไลแคน
ไม่ใช่เลยแม่คนนี้ชื่ออะไร
บัส
คนไหน
คนนี้ หนึ่งสอง
อ๋อโอม
เก่งมาก
โอมที่เล่นหมอฟันอ่ะ
อมค็อกเทลเหรอ
ไม่ใช่
อ่ะโอเคค่ะเด็กจิ๋วเป็นไงคะห้อง
ชอบมากค่ะสุดยอด perfect
เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวถ้าหนูจะเอาไอ้คริสตัลมาปักมาอะไรหนูก็มีที่แล้วไม่งั้นนะ
มีพื้นที่ในการทำงาน
หนูไม่มีที่อะไรเลยใช่ป่ะ
ถูกต้องค่ะ
เออเนี่ยเห็นไหมดีจะตาย
นา นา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 
อ่ะชอบนะมีอะไรจะย้ายอีกไหม ไม่มี
อันนี้อ่ะเอาออกไปใครเอามาปนกับสติกเกอร์ค่ะมันคนละแบบคนละอันนี้กันอ่ะ
ไหม
อ๋ออันนี้ไปไว้หมุนโน้นหมุนโน้นหมุนโน้น
อ๋อแม่
โอ๊ยทำไมหนูไม่ได้ใส่นี้เลยอ่ะใส่ข้อมือเจมีไนน์อ่ะ
เพราะมันรกไง
ไหน
มันรกเห็นไหมพอจัดแล้วถึงได้เห็นของ
ใช่เพราะตอนแรกอ๋อ
อ๋อนึกว่าด่าสร้อยข้อมือ
ตอนแรกเขาโกรธว่าไอ้นี่รก
นึกว่าด่าสร้อยข้อมือว่ามันรกแล้วชี้หาไม่เข้าใจ
ไม่ใช่
คือถ้าโต๊ะหนูมันรกเละเทะอ่ะหนูก็จะหาของไม่เจอพออย่างเงี้ยหนูก็จะเห็นว่าอ้าวอ๋อไอ้นี่อยู่นั่นไอ้นั่น
จะหาของไม่เจอ
เฮ้ย
อยู่นี่เห็นไหม
อันนี้สติกเกอร์บนสงกรานต์เจมีไนน์โฟร์ทเฮ้ยหนูหานานมากว่ามันคืออยู่ตรงไหน
เห็นไหมเห็นไหม มันก็อยู่ตรงนี้แหละมันไม่ได้ไปไหนเลยลูก
พวงกุญแจก็อยู่นี่ ว้ายตายแล้วลูก นี่ไงสติกเกอร์ติด
เนี่ย
iPad ติดโทรศัพท์หนูจะไปติดเคสอยู่
อันนี้จะเอาไปโรงเรียนไหม
ไม่เอานะเพื่อนเตะ
อ้าว
เอาไปไว้แผนกนู้น
อ๋อนี่ไงกล่องใส่ดาว อันเนี้ยตอนหนูป่วยอ่ะหนูทิ้งกระดาษพับดาวกับกล่องอันเนี้ยไว้ที่โรงเรียนแล้วเพื่อนก็เลยพับดาวใส่ให้เต็มกระปุกแบบกลับมาหนูจะได้เห็นแล้วดีใจ
เฮ้ยจริงเหรอมี story นี้ด้วยเหรอโอ้
ใช่
นึกว่าพับเองทีแรก
กี่คนที่พับให้อ่ะ
ไม่รู้ว่าเขาบอกช่วยกันพับทั้งแถวอ่ะมี1 2 3น่าจะแค่3คนอีกคนนึงไม่น่าพับหรอก
อืม
นานแล้วอ่ะนานแล้วอุ้ยนี่ อันนี้คืออะไรอ่ะเศษอ๋อหนูจะทำอันเนี้ยค่ะทำเป็นรูปดอกไม้เห็นไหมแต่ว่าทำไม่สำเร็จ ทำสำเร็จแค่2อันแล้วถอดใจ
อืม
เนี่ยแล้วที่น้องพิมพ์ซื้อมา
นี่อันนี้คือเป็น memory ว่าเราเคยไปคอนไหนของ GMM มาแล้วบ้าง
เนี่ยที่เธอซื้อมาจะหักจัดไว้ตรงไหน
เอาอะไร
เสือกมั่วซั่วอีกดู
ได้นะโอเคแล้ว
นี่ไงสติกเกอร์อันนี้โอเคพูดเยอะแล้วเราลากันไปก่อนนะคะทุกคน
เป็นไงสรุปแล้วชอบไหมห้องที่จัดใหม่
สรุปชอบมากหนูรู้สึกว่ามันสะอาดขึ้นแล้วมันทำให้เห็นของที่หายไป
ใช่ อ่ะลากันไปก่อน
โอเคค่ะบ๊ายบาย